เออไหลไปโอ้โหไหลดีโอ้โหวายเข้าแบบนี้อือหือทั้งแผงไปครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสวยจัดครับทั้งแผงไปครับดอกนี้ฮะได้ซื้อฟีเจอร์ให้ดูแน่นอนฮะ จัดไปครับ
คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีเจอกันอีกแล้วกับเกมกิเลนนะครับพี่เนนจัดให้ตามคำขอนะจ๊ะไปครับเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่ให้เสียเวลานะพี่เนนพาเข้ามาแค่หกร้อยนะเหลือเศษอยู่เก้าร้อยกว่าบาทเอ้ยเก้าเก้าสิบบาทนะโทษทีอ่ะเดี๋ยวไป bet ต่ำๆก่อนแล้วกันนะครับ เออ bet ห้าไป bet ห้าสวยๆหมุนมือไปครับอ่าไหลดอกแรกมาฮะ เออกิเลนเป็นเกมที่พี่เนนชอบมากเลยนะขอเข้ามาก็จัดให้ได้เลยทันใจจ้าไหลไปครับเวลาไหลไหลสวยมากนะ ไหลสวยวันนี้ว่าจะซื้อให้ดูด้วยนะครับดูก่อนว่าโอ้โห น่าจะได้ซื้อครับร้อยสี่สิบสี่สวยมากโอ้โหแล้วไหลไปจ่ายสองบาทเองวะ เออเอารางวัลก้อนโตแรกมาแล้วครับ รางวัลก้อนโตแรกมาแล้วนะฮะ ร้อยหกสิบสามจัดไปครับ น่าจะได้ซื้อให้ดูนะวันนี้ก็ขอมาบอกว่าเออพี่เนนจัดกิเลนซื้อให้ดูหน่อยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ขอหมุนมือไปก่อนแล้วกันสร้างสร้างกำไรก่อนแล้วกันสร้างกำไรแล้วพี่เนนจะจัดซื้อฟีเจอร์ให้นะครับ อ่ะไปครับสิบห้าไปฮะ สิบห้าที่ค่าแพ้ไหลโอ้โหทั้งหน้านะสิบสองบาทเองเหรอวะ เออก็สมสมเหตุสมผลนะครับนะโอ้โหร้อยสามห้าสวยครับดอกนี้รางวัลก้อนโตที่สองมาแล้วครับ ร้อยสามห้ามาแล้วฮะเออรวมเป็นร้อยหกห้านะ อ่ะเพิ่ม bet นิดนึง ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet สิบหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าสวยถุงทองมาเออมันแตกมันต้องแตกให้ได้สะใจดิจะได้ซื้อให้น้องๆดูนะครับตอนนี้ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วเร็วมากนะครับ เออไหลไปโอ้โหไหลดีโอ้โหวายเข้าแบบนี้อือหือทั้งแผงไปครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสวยจัดครับทั้งแผงไปครับดอกนี้ฮะได้ซื้อฟีเจอร์ให้ดูแน่นอนฮะ จัดไปครับรางวัลก้อนโตครับ เออสองร้อยยังไม่หยุดนะไปสามร้อยยังไม่หยุดสามร้อยเจ็ดสิบเก้าครับสวยมากเดี๋ยวจัดฟีเจอร์ให้น้องๆได้ดูได้ชมกันใครจะตามตามได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่าสามารถจัดได้เลยใต้คอมเมนต์โอเคพี่เนนจัดให้ตามคำขอสามร้อยเจ็ดสิบห้าซื้อไปครับฟีเจอร์ scatter ต้องลุ้นไหมเนี่ยอืมซื้อไม่ต้องลุ้นนะครับเข้าอยู่แล้วนะซื้อไม่ต้องลุ้นนะ นะแต่ว่าถ้าหมุนดีแบบนี้นะถ้าเล่นถ้าหนูๆน้องๆหนูๆเล่นกันนะครับ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อนะไม่ต้องไป เอ่อพยายามซื้อ นะครับหมุนมือไปเลยถ้าหมุนมือแตกก็หมุนมือไปแต่นี้พี่เนนจัดให้ตามคำขอว่าขอซื้อมาโอเคเจ็ดหมุนกับคูณสามครับดูว่ามันจะได้หรือว่ามันจะโดนฮะ นะแต่พี่เนนไม่ค่อยชอบซื้อเท่าไหร่นะเอาจริงๆว่าพี่เนนเล่นน่ะไม่ค่อยนิยมซื้อแต่นี่ซื้อให้ดู นะ ว่าการซื้อมันดีหรือไม่ดีนะครับแล้วแต่ดวงแล้วแต่ไอ้นี่เอา แล้วแต่ความสามารถของพวกเราเอานะครับ แต่ถ้าพี่เนนเล่นเองพี่เนนจะไม่ซื้อนะพี่เนนจะหมุนมือนะ อ่ะไปครับ โอ้โห มาแล้วฮะมาแล้วครับคูณสี่ไปสิบสี่บาทครับ โอ้แต่เงียบกริบเลยนะ รางวัลรวมตอนนี้สิบห้าบาทอยู่เลย อือหือรางวัลรวมสิบห้าบาทมันต้องซ้ำครับแบบนี้มันต้องซ้ำครับ เดี๋ยวเลือก bet ก่อน เออ <laughs> เลือก bet ก่อน นะครับเอาสัก bet เท่าไหร่ bet สิบเหรอ bet สิบมันเจ็ดร้อยห้าสิบ bet สิบมันเจ็ดร้อยห้าสิบ กับ bet ห้าเหมือนเดิมไหม อ่า อ่า bet ห้าแล้วกัน นะขอซ้ำ bet ห้านะครับนะ bet สิบมันแพงไปกลัวจะเจ็บจะจุกอีกอะ อ่าไปครับ scatter ไปแล้วฮะตอนนี้ครับ กี่หมุนน่ะสิบเอ็ดหมุนคูณสองจัดไปเริ่มครับสิบเอ็ดหมุนคูณสองไปฮะ น่าจะได้เลิกนะ นะครับซื้อสองครั้งน่าจะได้เลิกแล้ว นะหมุนเข้าดีๆนะครับเดี๋ยวค่อยหมุนหมุนไปอีกแล้วกันนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรซื้อให้น้องๆดูแล้วกัน อ่ะไปแล้วสามหมุนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับรางวัลรวมสองอยู่นะตอนนี้ นะถ้าให้แนะนำพี่เนมไม่แนะนำให้ซื้อนะนะครับแล้วแต่เดี๋ยวบางเกมเดี๋ยวอาจจะมีสูตรให้ซื้อพี่เนนเคยซื้อได้อยู่บางเกมเดี๋ยวพี่เนนจัดให้นะครับขอเข้ามาได้เลยว่าอยากดูเกมอะไรเดี๋ยวพี่เนนจัดให้แล้วกันเกมไหนที่เอออยากให้พี่เนนซื้อให้ดูเดี๋ยวจัดให้ไม่จำเป็นไม่ต้องกลัว เออพี่เนนจัดให้ตลอดนะครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดน้องๆหนูๆ อ่ะน่าจะเกลืออีกแล้วครับน่าจะเกลือน่าจะได้เลิก น่าจะได้เลิกครับกับการซื้อฟีเจอร์ฮะ อ่าเหลืออีกสองหมุน เหลืออีกหนึ่งหมุน อ่าเพิ่งมาครับเพิ่งมาฮะบาทเจ็ดสิบห้าโอ้โหโคตรคุ้มเลยซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าหมุนสุดท้ายครับ เรียบร้อยโอ้โห รางวัลรวมสิบห้าบาทครับขาดทุนไปสองรอบเกือบได้เลิกฮะโอเคเดี๋ยวหมุนมือสักไม้สองไม้แล้วกัน หมุนมือสักไม้สองไม้แล้วกันนะครับ พี่เนนพามาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ เออก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออเท่าทุนเลย เท่าทุนเลยไปหมุนมือเอ้าเฮ้ยหมุนมือให้มันเข้าดิวะให้มันเข้าให้มันโดนดิวะขอแก้ตัวกับการหมุนมือสักรอบแล้วกันนะครับนะดอกนี้หมุนมือไปครับไม่ได้ซื้อนะ ขอให้ได้คืนสิวะ อ่า scatter สี่ตัวไปลุ้นกันครับไปลุ้นกับการหมุนมือของพี่เนนฮะ กี่หมุนเฮ้ยดูดูจะได้หมุนเยอะกว่านะเจ็ดหมุนสิบหมุนเหรอสิบหมุนคูณสองไปครับไปลุ้นกันครับ ไปลุ้นกันครับ อ่าจัดไปจัดไปนะครับจัดไป อ่าหกไปครับ สิบไปดอกนี้สวยมากครับไปฮะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังคูณเจ็ดอยู่นะนะครับเหลืออีกหกหมุนคูณเจ็ดเพิ่มมาอีกสองหมุนครับสวยครับตอนนี้เอารางวัลรวมตอนนี้ยี่สิบสี่บาทครับรอที่เอาคืนได้ไหมครับกับการ scatter รอบนี้สี่สิบสองสวยครับ สวยฮะตอนนี้คูณเก้าสวยครับไปแล้วไปแล้วครับสามสิบหกครับเออมันได้ดีกว่าว่ะมันมีแววกว่าว่ะห้าบาทครับมาฮะร้อยเจ็ดครับตอนนี้เอาคืนแล้วครับร้อยห้าสิบหกครับเอาคืนแล้วครับเออสิบห้าคูณสิบห้าไหลมา รางวัลก้อนโตกับการเข้า scatter มาแล้วฮะสองร้อยสามสิบเก้าครับเอาคืนให้คุ้มครับตอนนี้รางวัลรวมสองร้อยหกสิบสามครับจัดไปฮะ จัดไปครับเพิ่มหมุนมาอีกแปดหมุนครับไหลยาวๆไปแล้วกันไหลยาวๆไปแล้วกันเพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนครับเป็นแปดหมุนครับจัดไปฮะไหลยาวๆไปแล้วกันนะครับเอาคืนหน่อยแล้วกันนะครับสิบห้าครับคูณสิบห้าครับขอให้ไหลขอให้ไหลขอให้ได้ขอให้โดนครับ อ่าเหลือห้าหมุน ห้าหมุนขอให้ได้ขอให้โดนมาฮะ เออเหลือสี่หมุนไปจัดไปครับสามสิบบาทดอกนี้ครับเอาคืนหน่อยคูณสิบเจ็ดไหลมาครับตอนนี้คูณสิบเจ็ดนะเหลือสามหมุนอย่าทำให้ผิดหวังเฮ้ยอีกสองหมุนเฮ้ยอย่าทำให้ผิดหวังเฮ้ยต้องไหลมาแล้วโอ้โหอีกหนึ่งหมุนครับอย่านะเฮ้ยเออมาหน่อยเฮ้ยคูณสิบเจ็ดไปหกสิบแปดครับเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้มันคูณเยอะอยู่แล้วหมุนสุดท้ายขอให้ได้ขอให้โดนหมุนสุดท้ายครับหมุนสุดท้ายขอให้ได้ขอให้โดนครับ ไหลมาอือหือไม่ได้ครับโอเคนะโอเคนะพี่เนนพอใจนะครับถือว่าได้กำไรนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เนนด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอเกมได้เลยใต้คอมเมนต์ลากันไปก่อนสวัสดีครับ